สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thaiware รีวิว วันนี้เราจะมานำเสนอ EPSON M100 เครื่องพิมพ์ระบบ Ink Tank ขาวดำที่คุ้มค่าทั้งสำหรับการใช้งานตามบ้าน และองค์กรธุรกิจ จะน่าสนใจขนาดไหนเรามาติดตามชมกันได้เลยครับ EPSON M100 เป็นเครื่องพิมพ์ระบบ Ink Tank ขาวดำ วิธีการเติมหมึกก็ไม่ยุ่งยาก สามารถทำตามขั้นตอนที่บอกไว้ในแผ่นพับคู่มือได้เลยครับ เติมหมึกครั้งเดียวก็พิมพ์งานกันได้ยาวๆถึง 8,000 แผ่น ด้วยขวดน้ำหมึกสำหรับการตั้งค่าเบื้องต้น และรองรับการพิมพ์ได้ถึง 8,000 แผ่นกับขวดน้ำหมึกโบนัส ไม่ต้องเสียเวลาเติมน้ำหมึกกันบ่อยๆครับ EPSON M100 ให้ต้นทุนการพิมพ์ที่ถูกถึง 9.8 สตางค์ต่อแผ่น เป็นต้นทุนที่ถูกกว่าหมึกแท้แบบเติมของเครื่องพิมพ์เลเซอร์ถึง 90% และต้นทุนถูกกว่าหมึกเทียบเท่าถึง 50% ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับสำหรับการใช้งานในบ้านหรือองค์กรธุรกิจที่ต้องใช้งานพิมพ์จำนวนเยอะๆ ขั้นตอนการติดตั้ง EPSON M100 เข้ากับเครื่องคอม เพื่อเริ่มต้นการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับ มีอธิบายขั้นตอนเอาไว้ในแผ่นพับคู่มืออย่างละเอียด รองรับการติดตั้งใช้งานทั้งแบบสาย USB หรือติดตั้งผ่านระบบ LAN เพื่อใช้งานเป็นเครื่องพิมพ์ของระบบเครือข่ายในองค์กร รองรับการใช้งานกับระบบปฏิบัติการ Mac OS เวอร์ชัน 10.5.8 หรือสูงกว่า และระบบปฏิบัติการแบบ Windows ตั้งแต่เวอร์ชัน Windows XP Windows Vista Windows 7 Windows 8 และ Windows 10 ถาดป้อนกระดาษรองรับการป้อนกระดาษได้สูงสุด 100 แผ่น ส่วนถาดเก็บกระดาษรองรับกระดาษได้สูงสุด 30 แผ่นครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าคุณภาพงานพิมพ์ของ EPSON M100 จะออกมาดีขนาดไหน ระดับคุณภาพงานพิมพ์มีให้เลือก 3 ระดับคือ คุณภาพสูง คุณภาพมาตรฐาน และคุณภาพการพิมพ์แบบรวดเร็ว ที่เป็นการประหยัดน้ำหมึก การพิมพ์เอกสารที่ระดับคุณภาพสูงของ EPSON M100 ให้งานพิมพ์ที่คมชัดดีมากๆ และตัวอักษรขนาดเล็กตั้งแต่ 13 point ไปจนถึงขนาดเล็กจิ๋ว 8 point ก็ยังอ่านได้ง่าย การพิมพ์เอกสารที่ระดับคุณภาพมาตรฐานความคมของขอบตัวอักษรลดลงเพียงเล็กน้อย แต่ตัวอักษรก็ยังสวยงามอ่านง่าย และตัวอักษรขนาดเล็กตั้งแต่ 13 point ไปจนถึงขนาดเล็กจิ๋ว 8 point ก็ยังอ่านได้รู้เรื่องครับ ส่วนการพิมพ์เอกสารที่ระดับคุณภาพรวดเร็วที่เป็นการใช้หมึกแบบประหยัด ให้การพิมพ์ตัวอักษรฟอนต์ใหญ่ๆที่เห็นรอยหยักบริเวณขอบตัวอักษรชัดเจน แต่ก็ยังคงอ่านง่าย และกับตัวอักษรขนาดเล็กตั้งแต่ 10 point ลงไป ลายเส้นของตัวอักษรจะเรียวบาง คมชัด และอ่านง่ายครับ สรุปว่า EPSON M100 เป็นเครื่องพิมพ์ระบบอิงค์แท็งค์ขาวดำที่ให้คุณภาพงานพิมพ์เอกสารสูงมาก และแม้กับการพิมพ์แบบประหยัดหมึกที่ระดับคุณภาพการพิมพ์แบบรวดเร็ว ก็ยังให้งานพิมพ์ที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง และสิ่งที่ชอบมากๆ คือ น้ำหมึกแท้ของ EPSON ที่ใช้ในเครื่องพิมพ์รุ่นนี้ มีคุณสมบัติกันน้ำทำให้หมึกไม่เลอะเลือนเมื่อน้ำหกใส่ทำให้งานพิมพ์มีความคงทนและใช้งานได้ยาวนานขึ้น มาดูคุณภาพงานพิมพ์ภาพขาวดำของ EPSON M100 กันดีกว่าครับ ที่คุณภาพการพิมพ์แบบระดับสูง การไล่โทนสีเทาของภาพทำได้เรียบเนียนดี และให้โทนสีดำที่เข้มมีน้ำหนัก การพิมพ์ภาพที่ระดับคุณภาพมาตรฐาน ก็พอจะเห็นเม็ดสีหยาบในส่วนที่เป็นสีโทนสว่างของภาพ และมีความเข้มข้นของโทนสีดำลดลง และกับการพิมพ์ภาพที่ระดับคุณภาพรวดเร็ว ซึ่งเป็นการพิมพ์ภาพแบบประหยัดน้ำหมึก มองเห็นเม็ดสีหยาบได้อย่างชัดเจน ความเข้มข้นของโทนสีดำลดน้อยลงอีก แต่ก็มีข้อดีตรงที่สามารถแสดงรายละเอียดตรงส่วนที่เป็นเงามืดของภาพได้ดีขึ้น EPSON M100 ก็เป็นเครื่องพิมพ์ระบบอิงค์แท็งค์ขาวดำที่รองรับการพิมพ์ภาพได้อย่างน่าพอใจ และสำหรับการพิมพ์ภาพถ่ายจากกล้องดิจิตอลหรือภาพที่มีรายละเอียดสูง ก็ควรสั่งพิมพ์ที่ระดับคุณภาพสูง เพื่อให้ได้งานพิมพ์ที่ออกมาดีที่สุดครับ สเปคระบุว่า EPSON M100 สามารถพิมพ์งานได้ที่ความเร็วสูงสุด 34 แผ่นต่อนาที ที่ระดับคุณภาพการพิมพ์แบบรวดเร็ว ซึ่งเร็วกว่าเครื่องพิมพ์เลเซอร์ระดับล่าง และจากการทดสอบของเรากับการพิมพ์เอกสาร 10 แผ่นที่ระดับคุณภาพรวดเร็ว ผลปรากฏว่าใช้เวลาพิมพ์ทั้งสิ้นประมาณ 36 วินาทีเท่านั้น ก็พิมพ์งานได้เร็วตอบโจทย์การพิมพ์งานที่ต้องนำไปใช้ด่วนได้ดี สรุปว่า EPSON M100 เป็นเครื่องพิมพ์ระบบอิงค์แท็งค์ขาวดำที่คุ้มค่าเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานตามบ้านและองค์กรธุรกิจที่ต้องการควบคุมต้นทุนการพิมพ์ให้พิมพ์ได้เฉพาะงานขาวดำ ต้นทุนการพิมพ์เพียง 9.8 สตางค์ต่อแผ่น ประหยัดกว่าเครื่องพิมพ์เลเซอร์ ให้งานพิมพ์ตัวอักษรที่คมชัด ให้คุณภาพงานพิมพ์ภาพขาวดำที่ดี และด้วยหมึกแบบกันน้ำทำให้งานพิมพ์มีความคงทน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ EPSON M100 ต้องบอกว่าเป็นเครื่องพิมพ์ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ